สวัสดีนะครับทุกท่านผม ArjarnSek นะครับวันนี้จะมาชวนคุยนะครับเกี่ยวกับมุมมองบูรณาการในการมองโลกและการใช้ชีวิตนะครับบนหลักวิถีทางสายกลางอริยมรรคมีองค์8ประการคำสอนในพุทธศาสนานะครับคลิปนี้ก็อยู่ในซีรีส์นะครับเรื่องของประสบการณ์ปฏิบัติธรรมนะครับซึ่งผมได้พูดมาแล้วประมาณ4ตอนนะครับก็คือไม่เคยมีงานใดในโลกนะครับจะยากนะเท่ากับการเจริญสติภาวนานะครับแล้วก็นะการที่นะเราจะสามารถนะครับชนะงานยากนี้ได้นะครับจะต้องทำต่อเนื่องนะครับทั้งวันทั้งคืนนะทั้งอาทิตย์ทั้งเดือนนะทั้งปีเลยนะครับผมก็ได้พูดถึงระยะเวลานะครับในช่วงที่ผมได้มีโอกาสนะครับลงมือประพฤติปฏิบัติธรรมจริงจังเนี่ยนะตอนนั้นวัยอายุ 26 ปีนะครับในช่วงปี 2538 นะครับถึงปี 2539 นะครับนะก็เรียกว่าปฏิบัติกันอย่างเอาจริงเอาจังเลยนะครับเพราะว่ารู้เป็นงานที่ยากนะเรียกว่าทำงาน 24 ชั่วโมงไม่มีพักนะต้อง ภาวนาพุทโธพุทโธพุทโธต่อเนื่องเนี่ยนะครับเว้นแต่เวลาหลับนอนนั่นแหละนะครับที่เราภาวนาไม่ได้นะครับ นอกนั้นพอลืมตาตื่นขึ้นมาเราก็นะพุทโธพุทโธเนี่ยนะครับทำต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืนเลยนะทั้งสัปดาห์ทั้งอาทิตย์ทั้งเดือนทั้งปีนะครับจนกระทั่งนะประสบผลสำเร็จได้นะเราก็จะเกิดจิตที่สงบนะความคิดที่มันทำร้ายเรานะพายุความคิดต่างๆมันก็จะค่อยๆแผ่วเบานะครับซาลงนั่นเองนะต่อมาก็ทำให้เป็นคนที่ชอบนะครับความสงบนะความสงัดวิเวกนะครับเกิดปิติเกิดสุขนะอุเบกขาภายในจิตใจนะครับแล้วก็จะมองเห็นนะครับว่าก่อนหน้านี้นะครับความทุกข์ทั้งหลายที่ประเดประดังเข้ามานะก่อนที่จะประพฤติปฏิบัติธรรมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องส่วนตัวนะครับเรื่องการงานเรื่องครอบครัวอะไรเนี่ยนะครับนะมันมาจากความคิดเป็นส่วนใหญ่เลยนะครับหรือจะบอกว่าทุกข์เพราะคิดก็ได้นะครับเมื่อเจริญสติภาวนาพุทโธพุทโธนะทำต่อเนื่องทั้งวันทั้งคืนทั้งอาทิตย์ทั้งเดือนทั้งปีเนี่ยนะครับเมื่อพบความสงบสงัดวิเวกปิติสุขอุเบกขานะครับมันก็หยุดความคิดได้ชะลอความคิดได้ก็เห็นความคิดเป็น อะไรที่มันแผ่วๆเบาๆเหมือนลมนะไม่ใช่เหมือนลมพายุแต่ก่อนนะแต่เป็นลมพัดมาแบบโชยอ่อนๆนะครับบางครั้งก็หยุดคิดนะมันก็หยุดทุกข์ไปด้วยนะครับ คราวนี้นะครับมันก็มาถึงตอนที่5ละเราก็ต้องพัฒนานะครับเปลี่ยนจากเป็นผู้ดูนะเปลี่ยนเป็นผู้ดูผู้รู้นะในสิ่งที่เกิดดับนะว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรานั่นเองนะครับเพราะว่าสิ่งที่สังเกตเห็นก็คือว่าเวลาเราอยู่ในสมาธินะครับความคิด เราหยุดก็จริงความคิดเราแผ่วก็จริงนะแต่พอเราออกมาข้างนอกทำการงานนะตอนนั้นยังทำการงานอยู่นะยังเป็นฆราวาสต้องไปทำการงาน พอออกมาทำการงานเนี่ยนะพอมีอารมณ์กระทบเข้ามาทางตาหูนะในความคิดเราเนี่ย ก็ความทุกข์ก็เกิดขึ้นอีกนะครับก็จะ ไม่ให้มันเกิดก็กลับไปทำสมาธินะซึ่งมันดูแล้วมันผิดธรรมชาติไปหน่อยนะเหมือนกับว่าเราต้องคอยหลบนะอยู่ในความสงัดวิเวก นะอยู่ตลอดเวลานะครับซึ่งมันก็ไม่น่าจะใช่นะครับคราวนี้ก็เลยนะหลังจากที่ทำสมาธิให้จิตสงบแล้วนะความสงัดวิเวกแล้วนะครับเห็นความคิดแผ่วๆเบาๆเนี่ยนะเราก็เปลี่ยนนะเปลี่ยนแค่การหยุดอยู่ที่สมาธินะครับมาเปลี่ยนมาเป็นผู้ดูผู้รู้ในสิ่งที่เกิดดับนะว่าไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรา อะไรล่ะครับที่มันเกิดดับขันธ์ห้านั่นเองนะขันธ์ห้าก็คือรูปนะเวทนาก็อารมณ์ความรู้สึกนะสัญญาคือความจำได้หมายรู้สังขารคือความนึกคิดความปรุงแต่งจินตนาการทั้งหลายแล้ววิญญาณคือการรับรู้ผ่านอายตนะ6หรือประตูทั้ง6นั่นเองตาหูจมูกลิ้นกายแล้วก็ใจคือความนึกคิดนะครับ ก็เรียกว่าไปสังเกตดูแล้วกันนะเปลี่ยนจากที่เคยเอาแต่ความสงบนะแล้วก็ทำให้จิตสงบวิเวกนะเพื่อจะหยุดคิดจะหยุดทุกข์เนี่ยคราวนี้เปลี่ยนเป็นผู้ดูผู้รู้นะครับเป็นผู้ดูผู้รู้ในอะไรครับในสิ่งที่มันเกิดแล้วก็ดับ สิ่งใดที่เกิดได้ดับได้สิ่งนั้นไม่ใช่เราไม่ใช่ของของเรานะครับเมื่อเราดูอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะเราก็จะเห็นว่าเนี่ยจิตนะครับมันเกิดดับเกิดดับตลอดเวลาเลยนะครับมันออกไปรับรู้อารมณ์นะต่างๆก็เกิดดับเกิดดับเราเห็นมันทำงานนั่นเองนะเราเห็นการทำงานของจิตนะครับในแต่ละขณะในแต่ละขณะในแต่ละวันด้วยซ้ำไปนะนี่คือประโยชน์นะครับของธรรมะภาคปฏิบัตินะครับผมบอกประสบการณ์ส่วนตัวผมเนี่ยนะธรรมะภาคปฏิบัตินะครับกับทฤษฎีเนี่ยนะปฏิบัติมาเกือบ30 ปีเนี่ย ก็ไม่เห็นว่าจะแตกต่างนะครับที่มันแตกต่างจริงก็คือความยากนั่นเองนะเพราะธรรมะภาคปฏิบัติเนี่ยกว่าจะทำได้นะผมไม่เคยเห็นว่ามีงานใดในโลกจะยากเท่ากับการเจริญสติภาวนานะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ